เนาะโอ้
จ้ะนี่ใช้ปลาแดกท้องช้อน
ปลาแดกสอง
จังนัว
โอ้ นี่ปลาแดกเข้าอยู่นี่โอ้ยเมื่อกี้น้ำมะขาม
นี่ปลาแดก ฮะ
เมื่อกี้น้ำมะขาม
มันบ่แม่นปลาแดกนะนี่
ผู้แซ่บดีเด้ เขาท่าตัวละ
แซ่บบ่ลูกหล่ะ
โอ้ เกือบเจ้าว่าเบิ่งกันนะเกือบนะ
ฮะ
เกือบเจ้าว่าเบิ่งเนี่ย
เอาเดี๋ยวเบิ่งเปิบบ่
ใส่เกือบเจ้า
นี่นะเกือบแม่
เอาขออภัยได้โชว์พี่น้องกันนะเกือบเจ้า
เอาโชว์จังได
ยกขึ้นเบิ่งเล็กน้อย นี่เกือบครับแม่ใหญ่เราเฮ็ดเอง
เอาคู่ใด
คู่สองคู่เลย
เอาสองคู่พร้อมกันเลยบ่
ยกเลย นี่ครับเกือบมันครับ <laughs> เบิ่งชัดๆก่อนก็จะเบิ่งบ่เห็น นี่ครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
<laughs> หน้าตาคือคุณอ่ะ โอ้ยสุกมือนี่ฝนกระตกพี่น้องครับฝนกระตก เขาของก็บ่ได้ขายอยู่ร้านก็เลยมาไล่หาพี่หาน้องอีกละ โอ้ย ผักก็ซื้อมาทุกมือทุกมือ เพราะว่าสิเป็นออมกบออมเขียดแกงหน่อไม้ส้มกับข้าวหลายอีหลีครับพี่น้องแต่ว่าฝนพันตกแต่ขายออนไลน์ทุกมือนี่ก็พี่ก็น้องอีละ เฮ็ดกับข้าวกับน้ำ สวัสดีครับอยากกินว่าสั่นเพิ่นว่า โอ้ ลูกค้าก็ยังที่ว่าแหละพี่น้องครับ ตอนนี้ผมกำลังสมัครอีกครับพี่น้องโอ้แม่ครัว ป้าตักนี่เพิ่นเฮ็ดบ่บาดบ่ไหวอีหลีตอนนี้เพิ่นเฮ็ดคนเดียวนี่ มื้อนี้ก็เลยประกาศหาแม่ครัวสนอกว่าผู้ใดเฮ็ดกับข้าวแซ่บนี่มาเฮ็ดไปซอยเพิ่นแหน่ ตอนนี้ก็เพิ่นเฮ็ดอยู่ผู้เดียวคนหนึงน้องคนหนึงก็บ่สำบายบ่ได้มาก็เลยประกาศหาแม่ครัวมาซอยป้าตักว่าซั่นเพิ่นว่า ฝีมือก็เอาพ่อได้พี่น้องครับมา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 ซอยกันนะมาหากินโอ้ โอ้ดีเจ๊ปวดเสียงขึ้นน่ะเสียงอีกฮึบ มามาพี่น้องตำบักหุ่งเปิดแล้วครับเปิดแล้วตำบักหุ่ง โอ้ มาใส่เนาะคุณยายนี่เนาะ
สวัสดีจ้า
โอ้
ลูกเอ็ด
เป็นลูกชาวนา
อุ้ย
พ่อแม่เป็นไพ่มาแต่น้อ
โอ้ย
อยากของยายเป็นเรา
คุณน่ะ
จังได้ซอยอีพ่อไทยนา
โอ้ย
ตกปีนี้แรงแต่น้อน้ำฝนน้ำบ่อก็บ่พอใส่นา
โอ้ยมาสร้างมาเห็นไหมไง
ผมจังสีจุก
ฮึบฮึบ
จำเพลงผู้สาว
โอ้คุณยาย ข้างหน้าด้วย
สวัสดีจ้า
ฝนเทลงมา
โอ้ย
ให้หน้า หงนาตูหงนาตูหง
<laughs> สวัสดีพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องชาวสะแตกแดกตับทุกผู้ทุกคนจ้า ป้า ถือใจยายหลายเพลงนี่มากมักสนอก
เสียงลงเสียงลงกันนะ เสียงลงดู โอ้ย
สวัสดีจ้าคุณอีดปงล่าง
คุณยาย
จ้าเหอ
<laughs> คุณยายมาจังไดเนี่ยจังไดเนี่ยครับ
อันยายเห็นประกาศรับสมัครว่าท่านยายกัดยางมาแถวนี้กันมาฉีดวัคซีนพร้อม
ฉีดวัคซีนพร้อม
จ้า
เห็นสมัครหาประกาศแม่ครัวเพิ่มเติมบัดนี้
มือบ้านก็มารับของจากคุณอีด
เมื่อวานโอ้เมื่อวานนี่แจกของตัวน่ะยายได้มาเอาบ่น่ะเมื่อวานนี่
จ้า ได้มาอยู่
ได้มาเอาของ
ได้มาแจกเขา
อ๋อได้มาแจกว่าได้มาเอา
ได้มาได้มาเอาน้ำมาซอย
โอ้ซื้อยายยังนี่
ชื่อยายโจ้ยายโจ้
นามสกุล
ฮีโจจ้านี่
<laughs> แม่งมันคือเรื่องไม่แท้
ยายโจ้ฮีโน่ใหญ่
ยังก็
ฮีโน่ใหญ่
ยายโจหีโน่ ทำได
ยายโจ้ใช่ทำ
โอ้ยบอกชัดๆหีโน่ยายจังได
ฮีโน่ใหญ่นี่คือตะกอนลูกเขยเราขับรถฮีโน่มีหลายคันฉันดอก
อ๋อฮีโน่ใหญ่
รถฮีโน่คันใหญ่
อ๋อ
นี่ได้มาสมัครนี่กระตายายนี่อยากเบิ่งบ่นี่
ยังล่ะนี่
นี่
ยัง อยากลาออก <laughs> จังได อยากลาออกจังได
อยากลาออกจากนี่ล่ะจากยุ
ยกเลย
คโควิด
ฉีดวัคซีนแล้วบ่
ฉีดแล้ว
เป็นจังได
ก็เป็นอย่างที่แล้วมันก็มีแห้งขึ้นอยู่เด้ล่ะ
ฉีดวัคซีนกับย่ามผัวฉีดให้มีอันใดดีกว่ากัน
อันยายก็มักปวดฉีดให้พอแล้วที่
เพราะว่า
ได้ยายว่าฉีดเข็มแถม
เออ
บัดไปฮอดหน้าหมอเขาบ่ฉีดชิโนแวคชิโนฟาร์มให้ยาย
เออ
เขาว่าอย่างคุณยายนี่ต้องฉีดฟอร์มาลีนอย่างเดียวว่าซั่นว่า
โอ้ฉีดฟอร์มาลีน
ใช่ยายก็เลยหอบเสื้อผ้าแล่นหนีมาสมัครงานนี่ล่ะ
อันเบ้านี่คือมาเฮ็ดหยังก็มื้อนี่
ที่มาสมัครเป็นแม่ครัว
เป็นแม่ครัว
จ้าเห็นว่ายายตักเราเฮ็ดผู้เดียวแล้วเมื่อย
เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่แม่นบ่
โอ้ยวัดสุยางนะยายนะแห่งชุดยอด เฮ็ด
เฮ็ดกับข้าวเป็นอยู่
ไม่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไม่ได้ยายจังวะ
ไอ้ใสใสเจ้าโอ้เฒ่าปานนี้ผู้ใดสิมา เป็นตาจ้างบ่ล่ะตำบักหุ่งแซ่บบ่
แห้งคักเอาหัวเข่าต่ำกระแทกต่ำมาคงมัน
ว้าวโพด
รับตาชัยนี่แทบเบิดคุณยาย
ตำบักหุ่งนี่แซ่บกว่า
แม่น
ห่วยโอ้ดีๆเบิ่งกันนะเบิ่งกันนะพี่น้องครับ เอามื้อนี้ตำบักหุ่งให้ยายโจ้ Heeโนใหญ่เพิ่นเป็นคนตำก่อน
ให้ยายโจ้ Heeโนใหญ่ตามก่อนเนาะ
เอาลองดูแซ่บบ่นี่ครับพี่น้องครับ อุปกรณ์เฮานะครับเบิ่งเด้อนี่พี่น้อง
แทบที่แล้วคุณอีดกินเผ็ดบ่จ้า
กินจักหน่อยเอาแซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ
เอาแทบๆเด้อ
มื้อนี้พี่น้องครับโอ้ย
อันนี้เราต้องใช้ก่อนคือพริกสด
ก็คือว่าล่ะครับพี่น้อง มื้อนี้อี๊ดโปงลางครับสิมาให้พี่น้องได้ฮู้จักครับ ช่วงนี้ก็อย่างที่บอกครับอย่างที่บอกนะครับช่วงนี้ต้องทำมาหากินต้อง ช่วงนี้งานก็ไม่ค่อยเรียกว่างานจ้างก็ไม่ได้แล้วครับเพราะว่าโควิดมันคักก็เลยต้องมาขายนี่แหละครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งก่อน
เบิ่งได้ล่ะเด้อสูตรแม่นี่แซ่บอีหลี อีหลี เราไปมันเท่ากับใช้ มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
จ้ะหือ
โอ้ยเอา มื้อนี้ครับพี่น้องครับ เว้าตรงๆซื่อๆโลดมื้อนี้ มาขายปลาแดกพี่น้องมาขายปลาแดกเพราะว่า งานบ่มีแล้วก็ลูกน้องก็
อิหยังก็บ่คิดขายปลาแดก
บ่มีงานก็เลย ไปรับปลาแดกเพิ่นมาขายพี่น้องไปรักมาเอามาขายเป็นเปอร์เซ็นต์ถ้าได้เดี๋ยวนี้เว้าตรงๆซะเอา ตำก่อนตำก่อน อันนี้คือตำหยังค้านคุณยายนี่
อันนี้ที่ตำแบบธรรมดาเลยตำเขาเอิ้นว่าตำปลาร้าตำปูปลาร้าบ้านเฮา
ตำปลาร้าบ่ ตำปูปลาร้าเนาะโอ้
จ้ะนี่ใช้ปลาแดกท้องช้อน
ปลาแดกสองนี่
จังนัว
โอ้
บัดนี้
นี่ปลาแดกเข้าอยู่นี่โอ้ยเมื่อกี้น้ำมะขาม
นี่ปลาแดกเฮา ฮะ
เมื่อกี้น้ำมะขาม <laughs> ปลาแดกอยู่ในขวดนี่ครับ
มันบ่แม่นปลาแดกนะนี่ อ้าวตัวดิ ใส่ยายแน่ใจพอเห็นห่วงมันเดือกแล้ว
มื้อนี้ครับพี่น้องน้ำปราร้าตำมั่วครับผมไปรับมาขายเพื่อที่จะเอาเปอร์เซ็นต์เพื่อมาให้พี่ให้น้องเฮานี่แหละเลี้ยงดูน้องๆในวงกันที่มามื้อนี้ผู้น่ะนั่งเข้าเมาอยู่บักหลายผู้น่ะพี่น้อง ผู้น่ะบักหลายคนนึงนะครับ เอาพี่น้องลองเบิ่งว่าสิแซ่บปานใดครับ โอ้ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อ ขอเบิ่ง นะครับ ชีวิตเฮามันบ่สิ้นก็ต้องดิ้นกันไปล่ะครับเฮ็ดกับข้าวกับน้ำขายยังไงก็ต้องขายช่วงนี้ครับผมบ่มีปลาแดกผมก็ต้องไปรับเพิ่นมาขาย
จ้ะ
นี่ให้พี่ให้น้องอุดหนุนครับมื้อนี้ครับ
อ๋อนี่บ่ปลาแดกที่คุณอีดขายนะ
นี่แหละครับน้ำปลาร้าตำมั่วครับ เอาหยอดใจ นี่สูตรเข้มข้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่โอ้ ฝากแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพื่อได้ขายได้10 ขวด20 ขวดผมก็ดีใจแล้วครับพี่น้องครับมื้อนี้ผมไปรับเพิ่นมาขาย
ขั้นตอนสุดท้ายก็ใส่มะนาว
นี่โอ้คุณยายไหม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็มีแต่ยายนี่ล่ะลูกอีดเอ้ยอยู่บ้านก็ได้เฮ็ดให้ลูกให้ผัว
บ่มีลูกมีเมียบ่ครับ
<laughs> มีผัวฉันตัว
อ้าวไม่ใส่ผัวที
ยาย ใจอยู่น้ำผัวอยู่น้ำลูก
อ๋อ
แต่ว่าอยากหาอาชีพเสริมท่านดอก
เป๋าเจ้าเนาะ เกือบเจ้าว่าเบิ่งกันนะเกือบนะ
ฮะ
เกือบเจ้าว่าเบิ่งเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งเปิดบ่
<laughs> อย่าพาไปใส่เด้อพี่น้องอยู่เป็นกำลังใจให้ซุ่มผมก่อนเด้อครับเด้อมื้อนี้ก็
เกิดบ่ลูกแหละ
ขอบคุณดาวเด้อครับเด้อ ใส่เกือบเจ้า
นี่นะเกือบ แม่
เอาขออภัยเด้อโชว์พี่น้องกันนะเกือบเจ้า
เอาโชว์จังได
ยกขึ้นเบิ่งเล็กน้อย นี่เกือบครับแม่ไงเราเฮ็ดเอง
เอาคู่ใด
คู่สองคู่เลย
เอาสองคู่พร้อมกันเลยบ่
ยกเลย นี่ครับเกือบมั่นครับ <laughs> เพิ่งจะจัดก่อนก็จะเพิ่งบ่เห็น นี่ครับ
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อโอ้ย
<laughs> หน้าตาคือคุ้นๆ
แล้วล่ะจ้ะ
ตำหน่อยเถอะวะ โอ้ย ปาด สอนมาสอน เอา เสร็จแล้วพี่น้อง ตำบักหุ่ง โอ้ยตำบักหุ่ง โอ้ยครับ ตำบักหุ่งฝีมือยายโจ
ยายโจ้
เอ้โจ Heeโนใหญ่
หีโนใหญ่
โอ้ยซื้อไหม
ชิมเบิ่งลูกหลานชิมเบิ่ง
เบิ่งกันนะสิผ่านบ่น้อเนี่ยครับ พี่น้องครับ
แซ่บอยู่แล้วของยายน่ะ
นี่
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกับลูกกับผัวกระทูดนี่ล่ะค่ะปลาแดกกระตัวนี่ล่ะ
วันนี้มาขายน้ำปลาร้าครับได้กำไรต่อขวดพี่น้องเอ้ย พี่น้องครับเขาไปซื้อให้ผมเนี่ยตามไลน์แอดนี่แหละครับ ได้จักบาทก็เอาพี่น้องครับถือว่า ช่วงนี้ผมมีงานทำมาหากินซอยกันไป มาพี่น้องมา แซ่บป่ะ
เป็นไงเป็นอะไรก็ดี
แซ่บ อร่อยจริง โอ้ยายฝีมือดี
แซ่บบ่ล่ะ แซ่บอยู่เนาะ บ่แม่นตัวย่องยายตัวยายเฒ่าแล้วเว้าท่านไอ้
โอ้แซ่บแซ่บ โอ้แซ่บดีเด้ เขาท่าตัวล่ะ
แซ่บบ่ลูกหล่ะ
โอ้
เฮ็ดสู้ลูกสู้ผัวกินกระทูดนี่ล่ะ เฮ็ดตลอด
นัวน้ำปลาแดกไอ้วะ
นน ไอ้ใช่ ไอ้ใช่
โอ้ อ่ะ ฝากด้วยนะครับ ตอนนี้
เชียร์ยายท่านเชียร์ยายกดให้ยายแน่
น้ำปลาร้าตำมั่ว
โอ้แซ่บครับ
แซ่บได้ไหมยาย
แซ่บว่ะ
เจ้าเฮ็ดแซ่บเลยวะ
เนี่ยชุดนี่แหละ ยายบ่ได้อยู่บ่ได้เซามื้อนั่นน่ะ
มื้อนี้มาคนเดียวบ่
บ่ได้มาคนเดียวแต่ลูกหลา
อะ
พาลูกสาวมานำ
เอาลูกสาวมานำติ
อีนาง อีนาง อีหลา อีหลาน้อย คน อันลูกคนที่สาม
ข่อยแซ่บไหม ข่อยแซ่บไหมยาย
โอ้ย ลูกสาวยายแฮงตำแซ่บกว่านี้อีก อีหลี
คุณโจ้ โอ้ แซ่บอีหลีว่ะ
จ้าลูก
เออ มากับไผก่อน
มากับลูกสาว ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า
ลูกสาวหล่า อีน้อย เอิ้นอีนางน้อย เอิ้นมันน่ะ น้อยๆ ตอนยายมาฝากไว้ จำได้อยู่บ่
ยายเป็นคนมาฝากบ่
มาฝากตะกี้ ตะกี้ เอา ยายเซ็กซี่ตัว
ขอเบิ่งดู ขอโชว์วงดู
นั่ง นั่งมา
ดังๆ หน่อย